หมดปัญหาถั่วเหม็นหืนมอดขึ้น วิธีการเก็บถั่วทุกชนิดให้ใช้ได้นานๆค่ะ เวลาที่เราซื้อถั่วมานี่นะคะ ให้เราเนี่ยนำเขาแบ่งใส่ถุงซิปล็อกนะคะ ถ้าเราซื้อมาเป็นกิโลแล้วเรารู้ว่าเราจะใช้ไม่หมดเนี่ย ให้ใส่เป็นถุงซิปล็อกขนาดสักสองร้อยกรัมนะคะ แล้วเราเนี่ยก็เก็บเขาเข้า freeze ไปเลยค่ะ ก่อนเก็บเข้า freeze นะคะ ก็เขียนวันที่ที่เราซื้อมาเนี่ย แล้วก็วิธีที่เราเก็บเนี่ยไปนะคะ จะทำให้เรารู้ว่าโอเคเราจะเก็บถั่วเนี่ยได้นานแค่ไหน จริงๆเชฟมดเคยทำการทดลองนี้นะ สามารถเก็บได้เป็นหลักปีเลยนะทุกคน ต่อมาค่ะ เมื่อเราจะใช้นะคะ เราก็เอาถั่วเนี่ยชั่งน้ำหนักตามที่เราจะใช้งานนะคะ แล้วก็ล้างผ่านๆน้ำค่ะ แล้วก็เอาไปอบ ถั่วเนี่ยก็จะต้องคลายเย็นก่อนเนาะ แล้วก็อบเข้าที่พอใช้ก็พอ เพราะสาเหตุในการหืนเนี่ยมันเกิดจากการที่ถั่วค่ะมีไขมันค่อนข้างสูง แล้วก็เกิดจากปฏิกิริยาที่มีอากาศนะคะ เข้าๆออกๆเนี่ยก็จะทำให้ถั่วเหม็นหืนเร็ว เพราะฉะนั้นการอบถั่วทิ้งเอาไว้แล้วเราใช้หมดมันก็จะทำให้หืนเร็วค่ะ